สวัสดีหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแล้วนะครับผมนายตรงเคยวันนี้ ก็ ผมจะมาบอกว่าที่ผมพูดว่าคลิปเกมเมื่อ จะทำคลิปเกมเมื่อคลิปก่อน คือตอนนี้มัน ยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
ถ้าภาพกระตุกขอโทษด้วยนะครับ
คือ กูจะอัดใส่เครื่องใหม่ แต่ว่าถ้าจะย้ายใส่เครื่องนี้มันต้องใช้แบบ มันต้องแบบ ยากนิดหน่อย ก็เลย มาบอกว่ารอไปก่อนรอดูคลิปเกมไปก่อน คลิปเกมมันอาจจะสนุกกว่านี้อีก ก็ คลิปเกมเพราะว่าจะทำเป็นคลิป Free Fire แต่ว่า เน็ตไม่ดีฝนตกสัญญาณไม่ดี นะครับ คือ วันก่อนอะฝนตกแบบทั้งวันตั้งแต่6 โมง ยันบ่าย คิดดู แต่มันก็ไม่ได้ตกแรงอะไรขนาดนั้นมันก็ ตกป๊ะแป๊ะป๊ะแป๊ะแต่มันก็สร้างความรำคาญแล้วก็เน็ตก็ บอกได้เลยว่า เน็ตสัญญาณเชี่ยมาก คลิปนี้อาจจะไม่ได้ ตัดต่ออะไรเยอะมากนะครับเพราะว่า กูขี้เกียจนั่นแหละขี้เกียจ ที่มีเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะก็คือกำลังข้างบ้านกำลังเปลี่ยนหลังคานะครับ ใช่ไหมวะ ใช่ใช่กำลังเปลี่ยนหลังคาอยู่ <sighs> ไม่มีอะไรพูด คือ ผมไม่มีคอนเทนต์อะไรทำเลยในช่อง มันอาจจะไม่ได้สนุกเพราะว่า ช่องกูคือไม่มีอะไรทำเลย ถ้าจะให้ทำ ก็ อยู่บ้าน24 ชั่วโมงโดยไม่ออกไปนะ เอาปะล่ะ อยู่บ้าน24 ชั่วโมงแบบไม่ออกไปเลย แห้งตายอยู่ วันนี้ไม่มีอะไรทำถ้างั้นผมจะมาเล่าเรื่องที่โรงเรียนตอนที่ยังไม่มีโควิด คลิปนี้ยาวแน่นอนสัส ถ้ามันถึง10 นาทีนะ ตาย คือ เรื่องแรกที่ผมจะมาเล่าเลยก็คือ ตอนที่ผม เรียนอนุบาล ตอนประมาณอนุบาล1อนุบาล2คือตอนนั้นอ่ะกูไม่อยากไปโรงเรียนเลย คือแม่กูขี่รถจะพาไปโรงเรียนใช่ไหม กูพยายามที่จะหักหัวรถเลี้ยวกลับ หักหัวรถเลี้ยวกลับแต่ว่า มันไม่ได้ไงตอนนั้นกูยังเด็กซึ่ง แม่กูเป็นผู้ใหญ่ มันจะไปได้นะ ทีนี้เมื่อกูไปถึงโรงเรียนรู้ไหมทำไง ร้องไห้ครับ <laughs> คือตอนนั้นแบบ กูอยากอยู่บ้านมากกว่าอยู่โรงเรียนอ่ะ คือ อยู่บ้านกูก็ไม่ได้ทำอะไร อยู่บ้านนะกูก็นอนดูทีวีกินขนม แต่ไม่ได้ซื้อนะกินขนมบ้านตัวเองเพราะว่าบ้านตอนนั้นก็เป็น ร้านขายของ นะขายมาประมาณ ไม่รู้กี่ปีแล้ว 10-20 ปีแล้ว ก็ถือว่านานนะ แต่ว่า ปัจจุบันนี้ไม่ได้ขายของแล้วนะครับ คือ มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้มันก็ไม่ค่อยมีคนไง มันก็เลยขายของไม่ค่อยได้ ทีนี้แม่ก็บอกว่า เลิกขายไปเลย จนกว่า โควิดจะหายนะเพราะว่า คือถ้าจะออกไปซื้อของข้างนอกเนี่ย มันก็แบบ ลำบากนะครับโปเกต89มาไลฟ์สดอะไรตอนนี้ คือแบบ ถ้าจะไปซื้อของข้างนอกมันก็มีไวรัส ถ้าจะมาขายของตรงนี้ บางครั้ง อาจจะมีคนที่ติดโควิดเข้ามา ก็ตายกันยกบ้านสิ กูพูดเรื่องเรียนทำไมมันมาแทรกเรื่องนี้วะ โอ้ my god นี่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรทำกูพูดไปแล้วเนี่ย แล้วกูงงอะไรวะ กูเป็นบ้าหรือเปล่า บ้านกูยุงเยอะชิบหายไอ้สัส ยุงเยอะเหี้ยๆเลยพัดลมก็ลืมปิดไอ้สัสเลย ปิดประตู โอเค ผมขอเปรียบเทียบอะไร สักหน่อยนะ ผมขอแบบเปรียบเทียบหน่อย ว่า อะไรวะ ผมขอเปรียบเทียบ บี้เดอะสกา กับเก๋ไก๋นิดหน่อยนะครับ คือ กูก็ยังงงอยู่นะ บี้เดอะสกาทำคลิปมา10 ปี 10 ปีทีนี้คนติดตามใช่ไหม แต่เก๋ไก๋ เพิ่งทำ แต่ว่าคนติดตามแซงเลย แล้วบี้เดอะสกาก็เคยไปทำอยู่ไหมครับ และเคยไปถามว่า ปั๊มซับหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่า น่าจะไม่ได้ปั๊ม แต่ว่า บี้เดอะสกาเขาก็อายุเยอะแล้วก็ แบบ เขาเก่าแล้ว รุ่นใหม่มา เขาก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ นั่นแหละ ไก่เหี้ย กูจะพูดอะไรวะ ลืมไป คือ ทุกคนครับ คือน้องผม ทำ YouTube ใช่ น้องผมทำ YouTube แต่ไม่มีคนดู แต่น้องผมทำ YouTube แต่ไม่มีคนดู ทีนี้ กูโยงมาได้ไงวะ ไม่รู้อะ กูอยากเล่า คือผมบอกให้น้องผม ทำคลิปแล้วก็ส่งมาให้ผม แต่ว่า น้องผมไม่อัด ไม่ทำ ไม่สนใจ และทำให้ผมนั้น ลบ YouTube เขาทิ้ง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ แบบ แต่น้องผมบางครั้งก็ออกคลิปผมนะ แต่ก่อนอะประมาณ 5 เดือนก่อนมั้ง น้องผมเคยออกคลิปผมนะครับ หลายคลิปเลย หลายคลิปเลยก็มี คนที่เคยโผล่มาในคลิปผมก็มีพ่อแม่พี่ แล้วก็เพื่อนพี่ แล้วก็ น้อง พีม แล้วก็น้องชิ นี่ก็อีเก นี่ก็ เก้า ทีนี้ก็ คุณโม คุณโมนี่ไม่ค่อยออกคลิปเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ค่อยออกมาจากบ้านแล้ว ไม่รู้เขาไปหมกอยู่นะ ทำไมผมถึงต้องเดินไปเดินมา กูไม่รู้มีอะไรทำ เหงา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพราะมันกำลังจะ 10 นาที ถ้ากูตัดต่อ 10 นาทีเท่ากับกูตายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เฟซบุ๊กหมอดาคาได เพจคนรักหมอดาคาได ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถเข้าไปได้โพสต์อะไรก็ได้นะครับผม และก็สามารถพูดคุยกับผมได้ที่เฟซบุ๊กหมอดาคาไดนะครับผม แอดมาเลยครับ ช่วงนี้เหงานะครับ ไม่มีคนคุย <laughs> แล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าอยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่าง ซึ่งมันคอมเมนต์ไม่ได้ ทำไม ทำไม ทำไมวะ ทำไมมันคอมเมนต์ไม่ได้กูก็ยังไม่รู้เลย โอเค 10 นาทีแล้ว บ๊ายบาย